ข้อจำกัดในการสร้างภาพคอสติสอันนี้คือภาพถ่ายนะครับ มันจะมีทั้งหมด 16 ล้านเฉดสีนะ อ้างอิงจากภาพถ่ายด้วยมือถือนะ ถ้าเป็นกล้องใหญ่เนี่ยมีมากกว่านี้เกือบพันล้านสีนะครับ เพราะฉะนั้นภาพถ่ายที่เราเอามาส่งเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 16 ล้านสี ส่วนภาพคอสติสเนี่ยทุกคนเห็นเนาะ ตรงเนี้ยคือเม็ดสีคอสติส มันจะมีเฉดอยู่ทั้งหมด 450 เฉด โดยประมาณนะครับ มีบวกลบนิดหน่อย อาจจะมีสีเพิ่มสีลดอะไรนิดหน่อยแล้วแต่นะครับ ลักษณะการไล่เฉดนะครับก็จะประมาณนี้ เฉดเนี่ยไม่ได้มีเยอะ ถ้าเทียบกับสีที่เป็นฝั่งภาพถ่ายเนี่ย สีภาพถ่ายเนี่ยจะเยอะกว่า เนี่ยมันจะละเอียดยิบเลย อันเนี้ยมีเป็น 16 ล้านเฉด อันนี้คือเยอะมากนะครับ ต่อ 1 พิกเซลนะครับ ส่วนอันเนี้ย limit แล้วเนี่ยมันจะมีแค่นี้ อันนี้ก็คือข้อจำกัดข้อแรกนะครับของภาพคอสติสเนาะ เวลาเราเอาภาพถ่ายเนี่ยมาทำเป็นคอสติสมันจะเหลือแค่นี้เนาะ ส่วนข้อจำกัดข้อ2นะครับ ที่ผมต้องเล่าเรื่องนี้ก็คือเพราะว่าบางทีอะ ภาพที่เรามาทำอะมันอาจจะ ไม่ได้สีตรงจากของเดิม 100% เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เลยต้องอธิบายเรื่องนี้นิดนึง เพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเนาะว่าแบบทำไมภาพได้ไม่ค่อยตรงตามต้นฉบับเลยเนาะก็จะอธิบายฟังว่าก็คือสีอ่ะมันลดลงสีมันมีอยู่แค่นี้นะครับ สูตรสีที่อยู่ที่เอามาใช้เนี่ยมันจะเป็นสูตร DMC เนาะ DMC ตัวนี้เนี่ยใช้กันทั่วโลกนะครับ เอามาทำภาพคอสติส ทีนี้มาดูข้อจำกัดต่อไปด้านรายละเอียดนะครับ ก็คือภาพถ่าย ถ้าเกิดว่าเอามาทำภาพคอสติสได้แบบนี้ เท่าที่ดูมันก็โอเคถูกไหมครับ เพราะว่ารายละเอียดมันก็ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ ดวงตาจมูกปากเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลย แต่ถ้าเกิดเราซูมขึ้นมาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้ภาพถ่าย อันนี้คือความละเอียด เห็นไหมครับ อันนี้พอเป็นคอสติสเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ แล้วก็จะเห็นว่าสีเนี่ยจะเป็นชั้นๆประมาณนี้ คือถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าคอสติสเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ภาพถ่ายเป็นอย่างนี้ งั้นถามว่ามันจะดีตรงไหนล่ะ ถ้าเกิดว่าเอามาทำคอสติส ใช่ไหมทำไมทุกคนถึงแบบว่าอยากทำคอสติสทั้งที่แบบภาพถ่ายก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีของมันนะครับ มีอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็ภาพบางภาพนะครับ เอามาทำคอสติสไม่ได้ ก็คือนี่ครับ ภาพที่มีลักษณะย้อนแสง ตัวนี้นะครับ ย้อนแสงจะเห็นได้ว่ารายละเอียดเนี่ย มันจะค่อนข้างเละ ตรงบริเวณใบหน้าเนาะ เพราะว่าแสงเนี่ย มันมีการไล่โทนตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เม็ดสีที่เอามาใช้ในการทำคอสติสเนี่ยมีไม่พอ เฉดมีไม่พอที่จะไล่ให้ได้ละเอียดประมาณนี้ ภาพนี้มันคือภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าพอเอามาทำคอสติสเนี่ยกลับไม่สวย เพราะว่าเฉดสีมันไล่ไม่ทัน นะครับ detail ก็จะไม่ค่อยดีตรงนี้ก็จะหายไป ตรงหูนี้ก็จะไม่ค่อยดี เพราะว่ามีแสงค่อนข้างเยอะ นี่แล้วก็ดวงตาตรงนี้หายไป เนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นเลย แล้วก็ตรงจมูกเนี่ยครับ ก็คือน่าจะค่อนข้างเละ ถ้าลักษณะเป็นภาพย้อนแสงเนาะ มาดูข้อจำกัดต่อไป ภาพบางภาพทำไม่ได้ภาพย้อนแสงเนาะ แล้วก็ ภาพลักษณะนี้ก็คือภาพหมู่คณะนะครับ ก็คือภาพที่มีคนเยอะมากๆ แบบว่าคนมาทั้งองค์กรเนี้ยเป็นพนักงานบริษัท เนาะ หรือว่าเป็นครอบครัวที่ใหญ่ แบบ 10 คนอัพประมาณนี้เขาจะทำไม่ได้ เพราะว่า จำนวนคนมันเยอะเกินไปแล้วไม่สามารถที่จะลง detail นะครับให้กับทุกคนได้ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างก็จะเป็นเนี่ย เราก็จะไม่เห็นหน้าตาของคนนี้เลยเนี่ย คนเนี้ย ยิ่งคนหลังๆเนี่ยก็จะมองไม่ค่อยเห็นเลย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคอติสจะไม่สามารถทำภาพบุคคลลักษณะนี้ได้นะครับยกตัวอย่างให้ดูว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้าง ก็คือเรื่องสีนะครับ เรื่อง ความละเอียดที่มันจะตกลงนะครับ แล้วก็ เรื่องภาพย้อนแสงภาพที่คนเยอะๆประมาณนี้ก็จะมีปัญหานะครับ ที่จะไม่สามารถเอามาทำได้เนาะ ทีนี้ มาดูภาพนี้กัน อันนี้เป็นภาพของทางร้านนะครับ ที่ทำออกมานะครับ เป็นภาพคนเยอะ ซึ่งจริงแล้วก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าไซส์นี้นะครับ เป็นไซส์พิเศษทำออกมาอยู่ที่100 คูณ 130 นะครับ ภาพนี้ เป็นภาพที่ไซส์ใหญ่มากๆ ก็คือถ้าเกิดว่าจะทำคนเยอะระดับนี้นะครับ ภาพเนี่ยก็คือจะต้อง ขนาดใหญ่สุดๆไปเลยนะครับ อันนี้เป็นขนาด ความกว้าง max สุดแล้วกัน max สุดที่ทางร้านทำได้นะครับ ก็คือกว้างเมตรหนึ่งเนาะ กว้างเมตรหนึ่ง ส่วนยาวเนี่ย ยาวตรงนี้ยังไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าภาพนี้ก็คือ ตรงนี้100นะครับ100เซนก็คือ1เมตร อันนี้130ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพออกมา detail ถือว่าโอเคเลย แต่ว่ามันจะขนาดใหญ่มาก มันจะขนาดใหญ่มากนะครับ ใครที่แบบอยากทำภาพก็ต้องประมาณนี้เลยเนาะ โดยส่วนใหญ่คนที่เอามาทำภาพคอติสนะครับ ภาพครอบครัวเนี่ยจะประมาณ 3 คนถึง 5 คนโดยประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยเกินนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันบ้าง ทำไมเราถึงต้องเอาภาพมาทำคอติส ดูคลิปเลย จะได้เข้าใจนี่ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1มันสวย สะท้อนแสงระยิบระยับนะครับ ระยิบระยับ ลองดูคลิป นะ อธิบายด้วย ข้อความไม่ชัดต้องดูคลิป นี่ เห็นไหมครับ สังเกตตรงนี่เห็นไหมครับ ตรงปากแล้วก็ คือภาพมันจะมีการสะท้อนแสงเป็นประกายเนาะ มันก็จะเนี่ยให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ ระยิบระยับสะท้อนแสงเล่นแสงเล่นเงาแบบนี้เลยนะครับ ติดออกมาแล้วก็สวย เนาะติดมาแล้วก็สวย มันจะพิเศษกว่าภาพถ่ายก็ตรงนี้นี่แหละ ว่าทำไมเราถึงไม่ปริ้นออกมาธรรมดา ทำไมต้องมาติดนี่ไงนี่คือเอฟเฟกต์ที่เราจะได้ตอนสุดท้าย ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ที่เรามาทำคอติคริสตัลก็เพื่อตัวนี้เลยนะครับระยิบระยับข้อดีข้อต่อไปครับ สนุกเพลิดเพลินได้ติดแล้วก็ ฝึกสมาธินะครับ ข้อดีข้อที่2ได้ติด มีความสนุกเพลิดเพลินแล้วก็ได้ฝึกสมาธิคนที่ติดตัวนี้นะครับ ต้องติดทีละเม็ดต้องใช้สมาธิเยอะนะครับ ต้องโฟกัสอยู่กับมันนะครับ คนที่มีปัญหาทางด้านสมาธิสั้น หรือว่าจดจ่ออยู่กับอะไรได้ไม่นานเนาะก็ลองติดตัวนี้ดู ผมเปิดคลิปให้ดูเนาะอันนี้คุณยายท่านหนึ่งนะส่งรีวิวมานะครับ
เพลินค่ะ ทำไปฟังเพลงไปค่ะ ขอบคุณลูกสาวนะคะ ที่สั่งภาพของ EnjoyDIY มาให้แม่ ให้แม่มีความสุข สำหรับคนแก่นะคะ ทำได้ค่ะทำง่ายเขามีภาพให้ดูนะคะ มีตัวอักษรให้ดูทำง่ายค่ะ ทำออกมาแล้วสวยงามค่ะ มีความสุขค่ะ สำหรับคนแก่ๆอย่างเรานะคะ อยู่บ้านเหงาเหงาฟังเพลงไป ทำภาพไป ใส่เม็ดสีไป มีความสุขค่ะ
ลูกสาวเขานะครับซื้อคอติสคริสตัลลายดอกไม้ไปให้นะครับเขาก็เลยติดอยู่ที่บ้านเนาะ เนี่ย เขามีความสุขมากนะครับในการติดตัวนี้ คุณยายวัยเกษียณนะครับอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรยังมีช่วงเวลาที่ว่างนะครับแล้วก็เอาภาพคอติสคริสตัลเนี่ยไปเล่น นะก็จะแก้เหงาได้ ไม่ค่อยได้เจอใครเนาะ อยู่บ้านตอนกลางวันเนี่ยก็ติดคอติสไป นะครับสนุกเพลินมากนะครับแล้วก็ได้ฝึกสมาธินะครับคนที่มีอาการสมาธิสั้นนะครับแล้วก็เด็กๆที่เล่นมือถือมากๆจะไม่ค่อยดีนะครับก็เอาตัวนี้ไปเล่นได้ จะช่วยฝึกสมองทำให้สามารถจดจ่ออยู่กับอะไรได้นานๆมากขึ้นนะครับเวลาทำงานอะไรเงี้ยจะทำงานได้โฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำได้ดียิ่งขึ้นเนาะ เคสนี้นะครับเป็นลูกค้าของผมเองนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับเป็นแพนิคนะครับแล้วก็ซึมเศร้าอ่อนๆเนาะ ช่วงไหนที่อยู่คนเดียวก็จะฟุ้งซ่านนะครับก็ หากิจกรรมทำลองทำดูปรากฏว่าไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะมันดีกว่าที่คิดมากเห็นไหมครับ ก็ลองเอาคอสติสคริสตัลไปเล่น ใจสงบนะครับ ประทับใจนะครับอันนี้บริการหลังการขายเนาะนี่เป็นเคสของลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่แบบมีอาการซึมเศร้าเนาะแล้วก็เอาคอติสไปเล่นทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ ภาพติดเสร็จปุ๊บสั่งใหม่ติดเสร็จปุ๊บสั่งใหม่นะครับ น้องสาวผมก็เป็นนะครับโรคซึมเศร้า ทุกวันนี้ก็ไม่ได้กินยาแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่ได้บอกว่ามันช่วยได้นะครับ แต่ว่ามันดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะมาดูเคสนี้กันเสร็จไป 2 ภาพแล้วภาพที่ 3 เอาไซส์ใหญ่เลย ได้ส่วนเศียรขององค์ท่านมาติดลายองค์พญานาค แล้วก็ทำไปแล้ว 2 ภาพ รูปแมวกับรูปดอกไม้สวยมาก นะครับ อันนี้ลายของทางร้านทั้งหมดเลย ถ้าเป็นของทางร้านนี่ก็จะเป็นกระดาษสีเหลืองแบบนี้ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน ได้ส่วนเศียรองค์ท่านมาแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ นี่ตัวอย่างของลูกค้าที่แบบได้ติดไปเนาะ มันดียังไงนะครับ ติดแล้วติดเสร็จแล้วซื้อซ้ำติดเสร็จแล้วซื้อซ้ำข้อดีข้อที่ 3 มีคุณค่าทางจิตใจก็คือคอสติสคริสตัลเนี่ยเราติดไปแล้วเนี่ยเราได้ภาพสวยระยิบระยับ แล้วก็ยังได้คุณค่าทางจิตใจด้วย เอาไปส่งมอบแล้วก็ทำรูปไปให้ได้รางวัลมา แล้วก็ทำภาพเก็บเอาไว้เนาะถ้าเกิดว่าเรามีภาพที่สำคัญประมาณเนี้ยถ้าเราปริ้นออกมาเป็นภาพถ่ายเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่กี่ปีเนาะโดนแสงโดนอะไรก็ซีดจางไป แต่ถ้าเราทำเป็นคอสติสคริสตัลให้มันส่องประกาย แล้วก็ส่งมอบเป็นของขวัญเนี่ยมันจะเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะครับ มาดูรีวิวจากลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็คือ ได้สั่งภาพคอสติสคริสตัลจากทางร้านไปนะครับ สั่งมาแล้วหลายภาพ ทุกภาพเนี่ยสวยทำออกมาแล้วสวยงามมีคุณค่าทางใจมากๆ แต่ภาพที่ชอบที่สุดก็คือภาพนี้เป็นภาพการ์ดแต่งงานเนาะเปล่งประกายสวยงามเหมาะกับวันเวลาที่สวยงามของน้องชายได้กับคู่ชีวิต ที่รักกันจริงๆ นี่ อันนี้ก็คือตัวอย่างของลูกค้าร้านเราเนาะ จริงๆตัวอย่างมีเยอะนะครับ ผมหยิบมาได้ไม่หมดหรอกรีวิวต่อไปอันนี้เด็กๆติดนะครับ น้องสองคนนี้ติด เด็กๆตั้งใจช่วยกันทำเป็นของขวัญให้กับน้าสาวนี้เด็กติดนะครับ เด็กก็ติดได้นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่าเราทำไม่ได้ เด็กติดได้เราทำได้แน่นอนเนาะช่วยกันทำให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้าสาว ซึ่งเป็นเหมือนแม่คนที่สองของเด็กคนนี้ อันนี้คือความรู้สึกของเด็กๆนะครับ ที่เขาตั้งใจที่จะทำให้เนี่ย Happy Birthday ใส่ข้อความได้เห็นไหมครับ แล้วก็ไปใส่กรอบสวย เนาะ
หากใครชอบคอสติสคริสตัลเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะติดตามคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดติดตามให้จอยด้วยนะคะ